สวัสดีครับผม สำหรับมื้อนี้กะเดินทางนะครับผม เอารถไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ หลังจากที่ลูกค้ามัดจำมานะครับ บอกว่าเอารถมาส่งเลยนะครับผมไปเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาก็ออกเดินทางมาแล้ว มาถึงช่วง อำเภอกุชินารายณ์นะครับ อำเภอกุชินารายณ์กาฬสินธุ์ กุชินารายณ์ ก็สิไป เตาง่อยนะครับ ไปทางเขาวง เตาง่อย นะครับ คันแรกของปีนะครับ คันแรกของปีขับดีวิ่งดีนะครับผม นี่ จวดเป็นจวดนะครับ ลูกค้าบ่เบิ้งรถเลยนะครับ ดูจากในคลิปก็พอนะครับ เอา รอชมตอนไปถึงบ้านลูกค้านะครับ ครับผมก็เดินทางมาถึงบ้าน ลูกค้าแล้วนะครับ คุณพ่อก็ ให้มานับเงินเลยนะครับ
เอาใส่เสียงภาคเอา
นี่ สั่งอับกาเฮาก็ ขับรถมาถึงก็มาเช็คความเรียบร้อยให้ลูกค้าอีกนะครับ เดินวนยางเบิ้งรถนะครับ ผมได้สิแนะนำ เพิ่นอีกบ่นะครับ คุณพ่อเพิ่นก็สิซื้อมาเฮ็ดต่อนะครับสิซื้อมาบูรณาการใหม่ นะครับ เพราะว่าราคานี่นะครับ ราคา บ่แพงนะครับ มันไปต่อได้นะครับ เพราะว่าผมตัดตามสภาพนะครับ คุณพ่ออาจจะเฮ็ดดำนะครับ ถอดกระบะตัดเฮ็ดดำหรือว่าเพิ่นอาจสิ ซ่อมแซมกระบะนะครับเฮ็ดสีนะครับ มันก็ ยังดูดีนะครับ เพิ่นบ่เบิ่งเลยนะครับ เพิ่นว่าเบิ่งแต่คลิป ในคลิปก็พอแล้วนะครับเพราะเพิ่นก็ มองออกนะครับ นี่ก็เป็นรถของเพิ่นนะครับ โอ้เฮ็ดออกมาได้สวยงามเลยนะครับร้อยสามสิบ เอ็น เค อาร์ เอ็น พี อาร์ นะครับ นี่นะครับ ผมก็ เขียนใบซื้อขายให้ถูกต้องนะครับ ผมซื้อขายเฮ็ด ให้ถูกต้องนะครับ ผม คุณพ่อก็เอาเงินมาให้นับ โอ้บาทนี่ <laughs> นับจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ เอาเงินสดมาให้ กับผมนับนะครับ โอ้เอา เป็นขั้นแรกของปีนะครับ ปิดเงินสดไปเลยมันว่า ผมพ่อให้ขับมาส่งให้เลยนะครับ ผม โอ้ก็ นั่นนะครับ ผมก็นับเงินละบาดนี้โอ้ย นะครับก็สิเอาไป หาซื้อรถ มาขายต่ออีกไปต่อไปนะครับ ผม โอ้มันทุนหน่อยนะครับค่อยๆเก็บไปนะครับ ผมกำไรห้าบาทสิบบาท ก็เอาครับผม ว่าแต่บ่ได้จกทุนตะของนะครับ สวัสดีครับ